โอมชานติ วันนี้วันที่ สิบเอ็ด เดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบสี่ เราจะมาฟังสาระของเมรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน เดี๋ยวนี้ลูกจะต้องกลับมาสมบูรณ์ เพราะลูกจะต้องกลับบ้าน แล้วต่อไปก็จะไปสู่โลกที่บริสุทธิ์ คำถามของเมรีในวันนี้ อะไรคือหนทางที่จะกลับมาบริสุทธิ์ได้อย่างสมบูรณ์ คำตอบเพื่อที่จะกลับมาบริสุทธิ์ได้อย่างสมบูรณ์ ลูกจะต้องมาเป็นขอทาน จงลืมความสัมพันธ์ของลูกทั้งหมดรวมทั้งร่างกายของลูก แล้วก็จดจำพ่อ เพียงเท่านี้ลูกก็จะกลับมาบริสุทธิ์ได้ อะไรก็ตามที่เดี๋ยวนี้ลูกเห็นด้วยตาเหล่านี้ ทั้งหมดจะถูกทำลาย นี่แหละทำไมลูกจะต้องลืม ทรัพย์ของลูกและการครอบครองสิ่งของของลูกและอื่นๆ แล้วจงมาเป็นขอทาน เพียงเท่านี้ขอทานเช่นนั้นก็จะมาเป็นเจ้าชายได้ สาระของคุณธรรมเพื่อการปฏิบัติจุดแรก การละเล่นเดี๋ยวนี้กำลังจะจบและลูกก็จะต้องกลับบ้าน เพราะฉะนั้นลูกดวงญาณแน่นอนจะต้องถูกทำให้บริสุทธิ์และสาโทปทาน โดยการมีการจดจำของพ่อเดี๋ยวนี้ลูกนั้นจะต้องมาเป็นมหาสมุทรแห่งความรู้และมหาสมุทรแห่งความสงบเหมือนกับพ่อ จุดที่สองเพื่อที่จะมาเป็นขอทานได้อย่างสมบูรณ์ แม้ในความสัมพันธ์ของร่างกายของลูก ขอให้มันคงอยู่ในสติปัญญาของลูกว่า อะไรก็ตามที่ลูกเห็นด้วยตาเหล่านี้ทั้งหมดจะถูกทำลาย ลูกลูกจะต้องมาเป็นเจ้าชายจากขอทาน การศึกษาของลูกนั้นสำหรับโลกใหม่ พรของบัพตดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ แทนที่จะโชว์ปาฏิหาริย์ชั่วคราว ขอให้ลูกสร้างประกายดวงดาวของโชคอันไม่เสื่อมสลายที่กำลังเปล่งประกายแล้วจงมาเป็นตัวแห่งความสำเร็จ ทุกวันนี้เพราะคนบางคนลงมาจากข้างบนสุดท้ายพวกเขานั้นมีพลังชั่วคราว พวกเขามีสภาพสาโทปทาน เป็นผลของความบริสุทธิ์ของพวกเขา และพวกเขาก็โชว์ปาฏิหาริย์ชั่วคราวที่จำกัด อย่างไรก็ตามความสำเร็จนั้นไม่ได้นาน เพราะพวกเขา ผ่าน สามสเตจของสาโทลาโจ และทาโมในเวลาสั้นๆ ลูกดวงญาณที่บริสุทธิ์นั้นจะมาเป็นตัวของความสำเร็จ ได้ตลอดเวลา และดังนั้นแทนที่จะโชว์ปาฏิหาริย์ลูกทำดวงญาณรูปของจุดนั้นให้เป็นแสงที่เปล่งประกาย ลูกสร้างดวงดาว แห่งโชคอันไม่เสื่อมสลายให้เปล่งประกายและนี่แหละทำไมทุกคนก็จะมา เอาเพียงแค่หนึ่งหยดจากลูกๆคติพจน์ในวันนี้เมื่อมีบรรยากาศของการวางเฉยอันไม่มีขีดจำกัด ดวงญาณที่ร่วมมือก็จะมาเป็นโยคีที่ง่ายดายได้อัจฉะโอมชานติ